โอเค อ่าตอนนี้ผมจะอธิบายในเรื่องของการ service ของเครื่องแขวนผนังนะครับ รุ่น เจ็ดสิบ ซี เอฟ เอ็ม กรองกลิ่นได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราใช้ตัวรีโมทตัวนี้เนี่ยนะครับ ปิดเครื่องก่อน นะครับ ตัวนี้ก็คืออาถอดปลั๊กออกครับ นะครับ จากนั้นก็เริ่ม service ตัวเครื่องโดยการที่เปิดฝาด้านข้าง จากนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีเชือกเนี่ยซ่อนอยู่ตรงด้านข้าง นะครับ ตัวเชือกนี้ นะครับ ให้ตัวนี้ดึงออกมานะครับ ตัวนี้มันจะเป็นฝาปะเก็นที่ยึดค่อนข้างแน่นนะครับ ดึงแล้วนะครับ ฝาปะเก็นเนี่ยมันมันอาจจะหลุดกันได้ นะครับ ดึงออกมาลักษณะนี้นะครับ การ service ก็คือ เอาตัวนี้ลงออกมา ครับ นี่นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าปกติเราใช้งานแล้วเนี่ยเราจะตัวนี้จะเป็นฝุ่นนะครับ เราจะถอดตัวประกบออก นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวตัว Pre-filter ตัวนี้เรียกว่า Pre-filter นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น HEPA นะฮะ เมื่อเราได้ชิ้นใหม่มาแล้วเนี่ย เราก็เอามาใส่เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ประกบปิดเข้าไป นะครับ ตรงนี้จะมีบอกนะครับ ตัวนี้คือทิศทางการวิ่งของของลมนะครับ จะมีลูกศรบอก หมายความว่าลมจะเข้าจากทางนี้ แล้วทะลุไปทางนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Pre-filter จะต้องเป็นด่านแรกที่กรองฝุ่น จากนั้นเนี่ยพอลมวิ่งทะลุเข้ามาก็จะเป็นอากาศบริสุทธิ์ นะครับ แล้วก็หมุนให้ถูกด้านนะครับ ด้านด้านไอไอตำแหน่งเชือกเนี่ยต้องอยู่ด้านด้านนอกนะครับ อ่าผมจะใส่แล้วนะครับ โอเคอยู่ด้านนอกอย่างนี้นะครับ โอเค โอเคครับ แล้วก็ยัดเชือกเก็บเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ทำการปิดฝา แล้วจากนั้นก็เสียบตัวปลั๊กเข้าไป นะครับ แล้วก็กดเปิดด้วยรีโมท นี่นะครับ ตัวเปิดตัวบนครับ ไฟจะออนสีเขียว